หลังจากซีรีส์ 1 ได้ทำการเปลี่ยนโฉมใหม่ในรอบ 5 ปี แล้วทุกคนสงสัยว่าซีรีส์ 2 จะเอายังไงต่อไป ล่าสุดก็ได้ปรับอุปกรณ์ในรุ่น Coupe มาดูกันว่าเขาเปลี่ยนตรงไหน สิ่งที่เปลี่ยนแปลงอย่างเห็นได้ชัดเลยก็คือ ในรุ่นปกติที่ไม่ใช่ M2 จะมาพร้อมกับชุดแต่ง M Sport ทุกรุ่น โดยจะมีการรมดำที่กระจังหน้า กันชนหน้า และกระจกมองข้าง พร้อมสเกิร์ตหลังดีไซน์พิเศษ และสปอยเลอร์หลังสีดำอ้อรวมไปถึงไฟหน้ากับไฟท้ายที่จะทำเป็นแบบกรอบเข้มด้วยนะ ส่วนล้ออัลลอยจะมาพร้อมกับขนาด 19 นิ้ว ซึ่งตัวก้านจะมาเป็นแบบสามเหลี่ยม นอกจากนี้ยังมีคาลิปเปอร์เบรกสีแดงอีกด้วย ส่วนสีตัวรถแทบจะเปลี่ยนเหมือนกับซีรีส์ 3 เลย ทั้งสีแดง Fire Red สีเทา Skyscraper Grey ส่วนสีด้าน Frozen นั้นก็จะมีทั้งแบบ Portimao Blue และสีเทา Pearl Grey ส่วนสีฟ้า Sandwood Blue นั้นจะสงวนให้กับรุ่น M240i เท่านั้น นอกจากนี้จอสัมผัสนั้นจะมาเป็นแบบ Curved Display สเปคก็จะเหมือนกับซีรีส์ 3 ที่ว่าหน้าจอตรงกลางจะมีขนาด 14.9 นิ้ว และมาตรวัดจะมีขนาด 12.3 นิ้ว และอัปเกรด BMW OS เป็น 8.5 สำหรับช่องแอร์แน่นอนว่าก็จะลดเหลือแค่ช่องเดียว และก็จะมีไฟ Ambient Light เหมือนกับซีรีส์ 3 ที่เพิ่งปรับอุปกรณ์ไปไม่นานนี้ ซึ่งพวงมาลัยนั้นก็เหมือนกันครับ จะมาเป็นแบบทรง D-shape แต้ม 12 นาฬิกาไว้ที่ด้านบน และจะมีการปรับตัวก้านและการตกแต่งใหม่ให้ดูแปลกตายิ่งขึ้น ส่วนคันเกียร์จากเดิมที่เป็นแบบแท่ง คราวนี้จะกลายเป็น shift stick เล็กๆ ที่แม้ว่าจะไม่ใช่ผลึกแก้ว หรือที่เรียกกันว่า Craft Clarity แต่อย่างน้อยก็จะมีความต่างจากรุ่นเดิมอย่างเห็นได้ชัด ส่วนเบาะนั่งก็จะมีการหุ้มด้วยหนัง Sensatec ซึ่งจะทำสี two-tone ดำตัดแดง และพนักพิงศีรษะจะมีโลโก้ตัว M ฝังเข้าไปข้างในอีกด้วย ส่วนฮีเตอร์นั้นแน่นอนครับ ให้กันทุกรุ่นเช่นเคย พร้อมกับสายเข็มขัดนิรภัยที่จะมาเป็นแบบ 3 สีตามสีหลักของตระกูล M กันเลยทีเดียวสำหรับขุมพลังแน่นอนว่าก็จะมีเครื่องเบนซินเทอร์โบ 2.0 ลิตร แบบ Twin Power กำลังอยู่ที่ 156 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตร พร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ ถึงแม้ว่าสเปคจะเหมือนกับซีรีส์ 3 แต่ระบบขับเคลื่อนนั้นจะเป็นล้อหน้าแทนล้อหลัง แต่ถ้าอยากได้เครื่องแรงขึ้น ก็จะมีรุ่น 320i ที่อัพกำลังเป็น 184 แรงม้า แรงบิด 300 นิวตันเมตร แต่ถ้าใครอยากได้แรงขึ้นอีกในรหัส 230i ก็จะมีแรงม้าเพิ่มเป็น 245 ตัว แรงบิด 400 นิวตันเมตร และไม่น่าเชื่อว่าแม้ซีรีส์ 3 ก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อ X-Drive แต่สำหรับรุ่นนี้ดันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้าเสียอย่างนั้น แถมมาเป็นแบบ 3 เครื่องยนต์ด้วยนะ แต่สำหรับเวอร์ชันแรงจัดหนักนั้น ก็จะมาพร้อมกับเครื่อง 3.0 ลิตร M Twin Power กำลังอยู่ที่ 174 แรงม้า แรงบิด 500 นิวตันเมตร และน่าเสียดายที่ว่าจะไม่มีระบบ Mild Hybrid แต่ถึงกระนั้นก็จะมีระบบขับเคลื่อน4ล้อ xDrive มาให้เช่นเคย ส่วนเครื่องดีเซลก็จะมีแค่บล็อกเดียวเท่านั้น ซึ่งจะมีขนาด 2.0 ลิตร พร้อมระบบ Mild Hybrid โดยจะมีกำลัง 190 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตร และมีเฉพาะขับเคลื่อนล้อหน้าตามเคย ถ้าให้ชุดแต่ง M Sport กันทุกรุ่น ช่วงล่างก็ต้องมาในทำนองนั้นเช่นกัน ซึ่งจะมีการปรับจูนให้ firm และขับได้มั่นใจขึ้น พร้อมกับพวงมาลัยที่มีอัตราทดแปรผัน แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าเกิดอยากได้แบบช่วงล่าง Adaptive แล้วก็ต้องไปเล่นรุ่น M240i เท่านั้น ซึ่งจะมีการปรับจูนให้เร้าใจและตื่นเต้นกว่ารุ่นปกติอีกด้วย แต่ถ้าเกิดยังไม่สุดแล้วก็ยังมีอีกทางเลือกหนึ่ง นั่นก็คือ ส่วนรุ่นแรงสุดอย่าง M2 นั้น ก็จะมีการอัปเกรดแค่ล้ออัลลอยขนาด 19 นิ้วที่จะเป็นสีเงินเท่านั้น ที่เหลือยังคงเหมือนเดิม ตั้งแต่ไฟหน้าเป็นแบบลดแสงสะท้อน ซึ่งจะเป็นแบบ Adaptive LED รวมถึงกระจังหน้าและกันชนหน้าที่จะออกแบบในทรงเหลี่ยม รวมถึงฝากระโปรงท้ายที่จะทำเป็นสปอยเลอร์ในตัว และกันชนหลังดีไซน์ปราดเปรียว พร้อมบนหลังคาตกแต่งสีดำซึ่งจะครอบคลุมไปถึงเสาอากาศวิทยุอีกด้วย ในรุ่น M2 ก็จะมาพร้อมกับสีเหลืองใหม่ในชื่อ Sao Paulo Yellow ซึ่งจะสงวนให้กับรุ่นนี้เท่านั้น และอีกสีที่เหลือก็จะเหมือนกับตัวปกติเลย ภายในมีการอัปเกรดจอสัมผัสเป็นแบบ Curved Display ตรงกลางเป็นจอ 14.9 นิ้ว มาตรวัดเป็นจอ 12.3 นิ้ว อัพกราฟิกจากรุ่นปกติให้ดูสปอร์ตขึ้น และแน่นอนว่าจะรองรับ BMW OS 8.5 ซึ่งระบบปรับอากาศนั้นก็จะเน้นควบคุมไปที่บนจอเป็นหลัก โดยช่องแอร์นั้นตรงกลางจะเหลือแค่ช่องเดียวเท่านั้น ซึ่งช่องซ้ายขวานั้นก็จะมีดีไซน์ที่เป็นแบบเฉพาะรุ่น ส่วนเกียร์ธรรมดาแน่นอนว่ายังคงไม่หายไปไหน ส่วนพวงมาลัย D-Shape นั้นแน่นอนว่าจะมีการแต้ม 12 นาฬิกาไว้ที่ด้านบน หุ้มด้วย Alcantara และเสริมแป้นโหมดการขับขี่ที่จะทำคล้ายกับ Paddle Shift พร้อมกับปุ่มควบคุมที่จะมาเป็นแบบเข้มขึ้น ส่วนเบาะนั่งแน่นอนว่าจะอัปเกรดให้ดูสปอร์ตขึ้น เพิ่มพื้นที่สีแดงมากกว่ารุ่นปกติ และทำโลโก้ M Sport ที่จะมีสีสันมากกว่าเดิม รวมถึงแผงประตูที่จะทำเป็นแบบ 3 สีสไตล์ M อีกด้วย โดยขุมพลังนั้นจะเป็นเครื่องเบนซินเทอร์โบ 3.0 ลิตร M Twin Power กำลังอยู่ที่ 480 แรงม้า โดยจะแบ่งเป็น 2 สเปค คือเกียร์ธรรมดา 6 จังหวะ ซึ่งจะมีแรงบิด 550 นิวตันเมตร และเกียร์อัตโนมัติ 8 จังหวะ M Steptronic จะมีแรงบิด 600 นิวตันเมตร แต่ยังไงก็ตามทั้งคู่จะเป็นขับเคลื่อนล้อหลังทั้งหมด ส่วนเวอร์ชัน Competition นั้นจะยังไม่มีให้เลือกณเวลานี้ โดยซีรีส์ 2 รุ่นปรับอุปกรณ์นั้น จะเริ่มขายตั้งแต่เดือนสิงหาคมปี 2024 เป็นต้นไป โดยจะประกอบที่โรงงานเม็กซิโก ส่วนประเทศอื่นๆ จะตามมาในภายหลัง รวมถึงประเทศไทยที่ต้องลุ้นกันว่าสเปค และราคานั้นจะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ